วัสดีครับ อยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน Java นะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าช่วยสอนลง mod หน่อย ซึ่งวิดีโอนั้นเป็นวิดีโอรีวิวเกี่ยวกับ Resource Pack นะครับ ที่ทำให้เกม Minecraft ของเรากลายเป็น Minecraft LEGO นะโอเค ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นวิธีดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะ <laughs> ถ้าทำตามได้ก็ช่วยกดไลค์หรืออยากจะแชร์วิธีให้เพื่อนดูเอาวิดีโอนี้แหละวิดีโอนี้แหละนะ แล้วก็อะไรนะ ถ้าทำไม่ได้ หรือมีปัญหาติดตรงไหน คอมเมนต์มาถามผม ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบให้นะครับ โอเค อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ไปดูวิธีกันโอเค ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปดาวน์โหลด หรือไปค้นหา Resource Pack ที่เราต้องการจะเล่นก่อนเนาะ โดยในที่นี้ก็คือต้องการที่จะเล่น Minecraft Lego ใช่ไหม เราจะไปโหลด Resource Pack Lego นะครับ อ่ะ เปิด Google Chrome เลยครับ ใครใช้เบราว์เซอร์อื่นก็ใช้สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาว่า Resource Pack นะครับ Resource Pack Minecraft นะครับ โอเค โดยที่ผมจะแปะลิงก์ไว้นะ ถ้าเข้าไม่ถูก แล้วผมก็คือใช้ลิงก์นี้นะครับ resourcepack.net นะครับ เป็นรูปเพชรๆข้างหน้านะ ผมจะแปะลิงก์ไว้อีกทีนะครับ ใต้คำอธิบายวิดีโอ โอเค กดแล้วเราอยากได้เลโก้ใช่ไหม เราจะมาพิมพ์ค้นหาในช่องนี้เหมือนกันครับ พิมพ์ว่าเลโก้เนาะ จะได้เจอไวๆนะครับ ใครอยากลง Resource Pack ตัวอื่นก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันนี่เลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้ Resource Pack ที่ชื่อว่า Brixel นะครับ โอเค ตัวนี้นะที่เมาส์ชี้อยู่ คลิกขวาแล้วก็กด Open Link in New Tab ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมา เราจะไปดูว่าเขาเข้ากันได้กับ Minecraft เวอร์ชันไหนบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นเวอร์ชัน 1.2.0.1 นะครับ โอเค เลื่อนลงมา ก็จะมีวิธีการติดตั้งโดยที่สำคัญที่สุดคือจะต้องลง Optifine นะครับ เพราะว่าจะทำให้มันสามารถภาพสวยได้ โดยเขาจะใช้ shader ที่ชื่อว่า BSL Shader นะ โอเค เราจะไปที่ BSL Shader ก่อนนะ คลิกขวาแล้วก็ New Open New Tab นะครับ มันจะเปิดลิงก์ใหม่ เราก็ไปเข้าลิงก์ใหม่นะครับ เลื่อนลงมาเหมือนเดิม เราจะไปหาลิงก์ที่เขาให้เราดาวน์โหลดนั่นแหละ นี่คือดาวน์โหลดลิงก์นะครับสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน Java นะครับ รองรับตั้งแต่ 1.2 จนถึง 1.7 นะ กดดาวน์โหลดไปเลย คลิกดาวน์โหลด มันจะเด้งมาตรงนี้นะ เข่าขวาบนนะครับ นี่เห็นไหมว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราจะไปดาวน์โหลด Optifine กันนะครับ พิมพ์ค้นหา Optifine ขึ้นแล้วเนาะ เข้าไม่ถูกก็จะแปะลิงก์ไว้นะ กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลย optifine.net นะ กดคำว่าดาวน์โหลด ทีนี้เราจะเล่น 1.2.0.1 นะ เราไม่เล่นเวอร์ชันนี้นะครับ เรากด show all version แล้วนี่เวอร์ชันนี้เราเจอแล้ว 1.2.0.1 เรากดตรงคำว่า mirror ได้เลยนะครับ นี่ดาวน์โหลดจะเป็น U อะไรอะ L16 นะ SD HDUL 16 กด Mirror กดดาวน์โหลดเลย เด้งมาข้างบนเหมือนกันนะครับ จากนั้นเปิดเครื่องหมายบวก เปิดแท็บใหม่นะครับ พิมพ์ว่า Optifabric นะครับ Optifabric โอเค Optifabric จากนั้นเราเข้าเว็บนี้นะครับ CurseForge Optifabric นะ เปิดคลิกขวา เปิด New Tab เปิดลิงก์ New Tab แล้วมาตรงนี้ครับ Optifabric รูปเป็นอย่างนี้นะ กดคำว่าไฟล์นะครับคำว่าไฟล์ แล้วเลือกเวอร์ชันนะครับ อันนี้ filter filter คือเรียงเลือกเวอร์ชันเลือก mod อะไรอย่างนี้นะ เราเอาเวอร์ชันนี้นะ 1.2.0.1 นะ อันนี้เขาจะเรียงลำดับตามวันที่เวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ล่าสุดก็ปี 2024 สำหรับเวอร์ชัน 1.2.1.0 นะ อย่างงนะ ไม่งงนะ กดตรงนี้เลย เอาตรงไหนก็ได้ที่เป็นรูปนิ้วชี้อยู่เนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดเลย พอเข้ามาแล้วใช่ไหม กดคำว่าดาวน์โหลด หลังจากนั้นเขาจะนับเวลาถอยหลังตรงนี้นะครับ เมาส์ไฮไลท์อยู่นะ แล้วก็เขาจะเด้งไปอัตโนมัติตรงขวาบนนะครับ ไปนานเสร็จสับเราย้อนกลับมาที่ Google Chrome อีกรอบนึงนะ Google ค้นหาคำว่า Fabric นะครับ Fabric Minecraft ก็จะเป็นเว็บ Minecraft เว็บ fabricmc.net นะ กดเข้าไปเลย แล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้เลย กดดาวน์โหลด เดี๋ยวรอแป๊บนึง แล้วก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะ กดดาวน์โหลด แล้ว Fabric จำเป็นจะต้องใช้ Fabric API ด้วย อย่าเพิ่งไปไหนนะ กดตรงนี้ด้วยนะครับ Fabric API ด้วยนะ กดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวจะเด้งไปเว็บอีกเว็บหนึ่งนะ เหมือนเดิมมากดคำว่าไฟล์นะครับ ไฟล์ แล้วเราก็เลือกฟิลเตอร์เนี่ยก็เลือกเกมเวอร์ชันของ Minecraft เป็นอะไรเอ่ย 1.2.0.1 นะ ที่เราจะเล่นนะโอเค กดเข้าไปตรงนี้ แล้วไฟล์ล่าสุดก็คืออันนี้นะครับ มีการดาวน์โหลดไป 400,000 กว่าครั้ง กดอันบนสุดเลย ดูเวอร์ชันให้ตรงกับผมก็ได้นะ สมมติว่าเขามีอัปเดต หลังจากนี้อาจจะมีอัปเดตมา แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวอร์ชันที่ตรงกับผมนะครับ โอเค ดูเวอร์ชัน API เวอร์ชัน 0.9.2.1 นี่แหละ กดดาวน์โหลด กดเข้าไปที่ไฟล์เลย แล้วก็กดดาวน์โหลด เหมือนเดิม รอเวลานับตรงนี้นะ เด้งไปแล้วนะ โอเค เราจะมาลูกศรตรงนี้นะ ถ้าหาโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไม่เจอนะ วิธีการง่ายๆก็คือไปตรงลูกศรนี่แหละ เราดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหม เราก็ไปรูปโฟลเดอร์นะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาจะพาเราไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้ โอเค ขอยุบอันนี้ก่อน แล้วก็กลับมาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลด มันจะมีไฟล์ตามนี้เลยนะครับ แล้วยังไม่หมด <laughs> ยังต้องไปดาวน์โหลด Resource Pack ที่มันเป็น Brixel กลับมา Brixel Resource Pack เหมือนเดิมก่อน โอเค เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจนเจอดาวน์โหลดลิงก์ อันนี้เป็น Bedrock นะ ไม่ใช่ Bedrock นะ เราจะเล่น Java ใช่ไหมล่ะ เราจะเล่น Java เราจะต้องดาวน์โหลดที่เวอร์ชัน Java แต่ว่าไอตัวคูณหมายความว่าภาพมันจะมีความคมชัดแล้วก็สวยขึ้น แล้วก็ข้อเสียก็คือจะยิ่งกินสเปคมากขึ้น โดยที่ 64x จะเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ใครอยากเล่นเวอร์ชันที่สูงมากกว่านี้ จะต้องจ่ายเงินสนับสนุนที่เว็บเขานะครับ ด้วยการจ่ายเงินซื้อนั่นเอง โอเค เราเล่นของฟรีก่อนนะเราโอเคแนะนำลองเล่นฟรีก่อนนะ ถ้าชอบจริงๆ ค่อยไปซื้อนะครับดาวน์โหลดตัวฟรี กดเข้าไปเลยดาวน์โหลดปุ๊บ เห็นไหมเด้งไปข้างบนขวานะครับจากนั้นถ้ามันวงสีน้ำเงินหายไปเลยแสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่เราจะกลับมาที่โฟลเดอร์นี้ ผมจะลากออกมาที่หน้าตาข้างนอกนะเดสก์ท็อปข้างนอกนะครับ จะได้เห็นง่ายๆนะ โอเค อันนี้ยังดาวน์โหลดไม่เสร็จนะ อ้าวเสียไหมไฟล์เสียไหมอ้าว <laughs> เรากด reload ซ้ำใหม่ได้นะอ้าวโหลดใหม่โหลดใหม่โอเค มันยังขัดดาวน์โหลดไม่เสร็จกดดาวน์โหลดอีกรอบนึงใครให้มันเสร็จก่อน โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แสดงว่านี้เสียนะ ลากมาเลยนะครับ โอเค เราจะลบอันนี้ทิ้งไปเนาะ ไม่งงนะครับลบไอ้วงเล็บเลขหนึ่งออกไปก่อน อันดับแรกก็จะต้องคลิก Fabric Installer นะ เลือกไฟล์ตัวนี้นะครับ Fabric Installer นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิก แล้วถ้าใครติดตั้งติดปัญหาที่ดาวน์โหลด Fabric ไม่ได้ติดตั้ง Fabric ไม่ได้ ผมจะมีคลิปวิดีโอไว้อยู่นะครับ นั่นแหละไปดูคลิปวิดีโอก็จะมีวิธีแก้ไขนะ โอเค เราจะเล่น Minecraft เวอร์ชัน1.2.0.1 ใช่ไหม เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ โดยการคลิกเข้าไปเลยตรงลูกศรเล็กๆเนี่ย หรือคลิกตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาจะให้เราเลือก โดยที่เราเล่น 1.2.0.1 ใช่ไหม เราต้องเลือกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กด install เลยถ้าขึ้น successfully installed ก็คือติดตั้งสำเร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นกลับมาที่คอมของเรา เปิด My Com ขึ้นมาเลย This PC ขึ้นมาเลยThis PC นะ สมมติว่าเปิด This PC แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้พิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์โอเค จะเจอจุด Minecraft นะครับ เข้าไปปุ๊บ ดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้แนะนำว่าสร้างโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวาเลือก เลื่อนลงมาเลือกคำว่า new แล้วโฟลเดอร์ โดยที่ผมทำไว้แล้วนะ เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเกมนะครับ เกมแล้วก็มี s เอาดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้นะครับ แล้วผมก็จะสร้างโฟลเดอร์อีกรอบหนึ่งคลิกขวาเลือก new folder แล้วก็กดเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อเพื่อที่เราจะไม่งงนะ ก็มีแค่นี้แหละทำให้เราไม่งงเลโก้เลโก้ 1.2.0.1 เสร็จแล้วไม่ต้องปิดนะครับ ไม่ต้องปิดหน้าต่างนี้ยุบไว้ก่อน แล้วก็เข้า Launcher Minecraft เลย Launcher Minecraft โอเค เร็วหน่อย พอเข้ามาก็เลือกที่ Minecraft Java Edition นะ เป็นแถบขาวๆอยู่ด้านข้างนี้นะครับ เรามาเลือกตรงนี้นะครับ Installation ปุ๊บ เลือก New Installation แล้วตรงนี้เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ เหมือนจะทำให้เราไม่งงนะบล็อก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 ฐานแล้วกันบล็อกฐาน ตรงนี้ name เราก็ตั้งชื่อให้เหมือนกับที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ก็ได้นะครับ Lego 1ขอก็ได้1.2.0.1 ตรงนี้สำคัญนะครับ ก่อนหน้านี้เราลง Fabric Installer ใช่ไหมบรรทัด 2สำคัญนะ เรากดแถบตรงนี้แล้วเรามาเลือก Fabric Loader นะครับ Fabric Loader นะ ที่มันขีดข้างหลังก็คือเวอร์ชันนะครับ ที่เราจะเล่นนะครับเวอร์ชัน 1.2.0.1 นะครับ กดเข้าไป โอเค จากนั้น game directory ก็คือที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนหน้านี้ นึกออกไหมโอเค กด browse กด browse เข้าไป กด browse แล้วเลื่อนลงมา จนเจอคำว่า roaming ใน roaming จะมีจุด Minecraft ใช่ไหม กดเข้าไปปุ๊บ จะเป็นเกมที่ผมบอกว่าต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ในคำว่า Minecraft ก็คือโฟลเดอร์เกม แล้วมี S จะชื่ออะไรก็ได้นะ ต่างแล้วแต่เข้าใจนะ แล้วก็คลิกเข้าไปในเกม เราจะเจอ เลโก้ใช่ไหม โดยที่มันยังไม่มีไฟล์อะไรในนี้เลยนะครับ เลโก้ 1.2.0.1 แค่นี้เอง เสร็จแล้วเสร็จหมายความว่าเสร็จขั้นตอนนี้ ยังมีขั้นตอนต่อไปอีกนะ โอเค กด create แล้วเราต้องกด play ด้วยนะครับ กด play อะไรมันจะอยู่ล่างสุดนะ LEGO เป็นบล็อกฐานใช่ไหมไอ้เครื่องหมายตกใจนี้หมายความว่ามันลง mod ไม่ได้ลงจาก Official นะ ลงจากโดยตรงจาก Minecraft โดยตรง กด play ครับ กด play หลังจากนั้นก็รอเข้าเกมนะครับ จะตัดไปที่เกมอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวรอโหลดเกมให้เสร็จก่อนนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอะไร หลัง จากเดี๋ยวนะกด continue หลังจากที่เราลงเกมเสร็จเราจะเห็นว่ามันเป็น
Press enter to enable the narrator.
Minecraft เวอร์ชันอันนี้นะครับ Minecraft เวอร์ชัน1.2.0.1 โดยที่เราลง Fabric ไว้ มันจะสามารถทำให้เราลง mod ได้ นั่นแหละ ยุบไว้ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอลดเสียงเกมนะครับ ลดเสียงเกม เสียงดนตรี ลงมาหน่อยนึงอ่ะ กดยุบไปก่อนก็ได้นะครับ ยุบไปก่อน จริงๆ มันก็จะต้องปิดเกมนั่นแหละอ่ะยุบไปก่อน แล้วเรากลับมาที่โฟลเดอร์ที่ผมบอกว่ายุบไปก่อนนะ เป็นโฟลเดอร์ app data roaming จุด minecraft และโฟลเดอร์เกมที่ผมสร้างไว้ แล้วโฟลเดอร์ที่ผม lego 1.2.0 ที่ผมสร้างไว้ กดเข้าไปเริ่มมันจะเริ่มมีไฟล์ มี mod มาแล้วนะครับ มีโฟลเดอร์ mod มา ทีนี้เราเอาไฟล์ Fabric Installer เราไม่ใช้แล้วเราขยับมาตรงนี้ เราจะเอา Fabric API นะครับ แล้วก็ Optifine นะครับ และ Optifabric ไปใส่ในนี้นะครับ ไปใส่ในนี้ โอเค หลังจากนั้นจะต้องปิด Minecraft รอบนึง เดี๋ยวเรากลับไปที่ This PC ก่อนนะครับ ไปพิมพ์ percent app data percent กันนะ percent app data percent นะครับ กลับไปที่ Minecraft กลับไปที่เกมนะครับ กลับไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ Lego เราเอา mod พวกนี้มาใส่นะ Fabric API Optifabric Optifine นะครับ ย้อนกลับมาที่ Lego ก่อนนะ ทีนี้ปิด <laughs> ปิดเกมนะครับ ปิดเกม ปิดเลยอะ่ะ ปิดเกมออกไปเลยอะ่ะโค้ดแล้วก็เข้าใหม่เข้า launcher อีกรอบนึง ทีนี้เดี๋ยวพอเข้าอีกรอบนึงนะครับ เขาจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า shader ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหม ยังอยู่มีแค่ mod เดี๋ยวเราจะเอา BSL shader มาใส่ในโฟลเดอร์ shader นะ กับ Resource Pack นะ โอเค กด play ได้เลยนะครับ กด play Lego 1.2 เราต้องเลือกตรงนี้ว่าเป็น Lego 1.2.0.1 นะถ้าใครสร้างinstallation ไว้หลาย ๆ อัน mod หลาย ๆ ตัวนะครับ อย่าลืมเลือกตรงนี้ว่าเป็น Lego ก่อนนะ ที่เราสร้างล่าสุดนะ กด play กด play เดี๋ยวให้สังเกตว่าเขาจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า shader นะครับ โอเค เห็นไหมครับว่านี่เห็นไหมว่ามีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า shader pack ขึ้นมาแล้ว จากนั้นมีเสียงไหม เราตั้ง option ไว้เมื่อกี้มันไม่มีแล้วแหละ โอเค ทีนี้นะครับ เอาไฟล์ BSL shader นี่นะครับ BSL shader ที่เราดาวน์โหลดมานะ ไม่งงนะ ลากเลยนะครับ มาใส่ใน shader pack นะครับ shader pack ลากมาใส่ใน shader pack นะ วางเลย ก็เข้าไปเช็คหน่อย shader pack มีไฟล์นี้ไหมโอเค หลังจากนั้นนะครับไอ้ Brixel Lego ที่เราดาวน์โหลดมาเขาบอกว่าให้แตกไฟล์ มันเป็นรูป zip อยู่ใช่ไหม คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ extract เลือก 7 zip นะ แนะนำใช้ 7 zip ก็ได้นะ เป็นโปรแกรมฟรีครับ extract เลือกคลิกขวาแล้วก็ 7 zip เลือก extract to Brixel เราจะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ โอเค ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกอันนี้คือการติดตั้งนะ แล้วเขาก็บอกเราจะมีโฟลเดอร์ในนี้อีกรอบหนึ่งนะ ให้เขาให้ extract to Minecraft เราคลิกขวา คลิกขวานะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เลือก 7 zip แล้วก็ extract อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะเจอไฟล์ 4 ไฟล์นี้นะ เราจะ copy หรือจะลากหรือจะย้ายจากเนี้ยมาใส่ใน App Data Roaming Minecraft Game Lego 1.2.0.1 นะ ลากมาเลยนะครับ คุมคลิกค้างคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็คลิกเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็ลากมานะครับ แล้วนี่เขาจะถามว่าทับไฟล์เอาไฟล์เนี้ยทับทั้งหมดเลยไหม เราก็โอเค เราก็ทับเลยนะครับ ทับหมดเลย โอเคจบจากนั้นกลับมาที่เกมนะครับ เราจะไปเลือกขอขยายนิดนึง ขอขยายนิดนึง เราจะสร้างโลกกันนะครับ คลิก Single Player ตรงนี้เปิดใส่สูตรได้ โอเคโกงเกมได้อะไรประมาณนี้นะ Create เลย รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าโลกแล้วนะครับ โอเค 100%แล้ว มาเรา ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับ option วิดีโออะไรเราสักอย่างเลยนะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ เรากด ESC นะครับ ออก ESC เพื่อที่จะเหมือนจะออกเกม แต่เราจะกลับมาที่ option แล้วเราจะไปเลือก Video Setting ก่อนนะครับ Video Setting แล้วเราจะมาเลือก Shader Pack นะครับ โดยที่ Shader ของเราเป็น BSL ใช่ไหม กดปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะโหลดเปลี่ยน เรามี Shader แล้ว แล้วกด done กด done done กด back to game เห็นเริ่มมีแสงเงาแล้วใช่ไหม นี่เราจะไปเอา Resource Pack ที่มันเป็น LEGO นะ กด ESC เหมือนเดิม ESC Option มาที่ Resource Pack ปุ๊บ เราจะมี Brixel นี่ไง 64x มาแล้ว เรากดลูกศร Play ให้มาย้ายมาด้านขวานะจากด้านซ้ายปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ แต่ว่านี่มันจะโหลดเป็นเลโก้โลโก้ของ Brixel นะ โลโก้ของ Brixel เร็วหน่อย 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 ทีนี้มัน <laughs> ยังจะไม่เห็นนะ ยังจะไม่เห็นนะ แต่ว่ายังไงมันจะมีเสียงนะ ได้ยินเสียงคล้ายๆปุ๊ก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 เปลี่ยนเสียงมันจะเปลี่ยนไปนะ จากเดิมเดิมๆคล้ายเสียงเลโก้นะครับ โอเค ทีนี้เห็นพื้นไหมครับว่ามันไม่มีคล้ายๆเขาเรียกอะไรอะสูงต่ำอะ detail ของเลโก้มันไม่ขึ้นมานะครับเราจะกลับมาที่เกมกับกด ESC นะครับ กลับไปที่ Option เกมเหมือนเดิม Option เลือก Video Setting เลือก Shader นะครับ แล้วพอมาตรงนี้ใช่ไหมเลือก Shader Option นะครับ แล้วมาที่ Material นะครับMaterial กดเข้าไปปุ๊บ Advanced Material เราจะต้องเปิดนะครับ จาก Off เป็น On นะครับปุ๊บแค่นี้เองนะครับ กด Done Done กดออกไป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  แล้วกลับมาที่เกมนะครับ เห็นไหมว่ามันเริ่มมีนูนๆขึ้นมาเป็นเลโก้แล้วครับ เห็นไหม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 ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ คอมเมนต์มาบอกว่าทำได้ไม่ได้ แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บาย